สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้เราเปิดมาด้วยภาพบรรยากาศที่ดูแปลกตาหน่อยนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองครับ อาคารผู้โดยสารอาคารสอง ซึ่งให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะเห็นว่าบรรยากาศนั้นเงียบเหงามืดมิดมากครับ เพราะว่าสายการบินต่างๆนั้นไม่มีเที่ยวบินให้บริการที่สนามบินดอนเมืองเลยนะครับ เนื่องจากมาตรการของภาครัฐ แล้วก็สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยที่ให้งดบริการรับส่งผู้โดยสารเข้าออกในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตั้งแต่ช่วงปลายปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ ยาวต่อเนื่องมาจนถึงสิ้นสุดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ด้วยมาตรการคลายล็อกที่ผ่อนคลายขึ้นตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาทำให้สายการบินต่างๆเนี่ยสามารถมาให้บริการเที่ยวบินเข้าออกที่สนามบินดอนเมืองหรือว่าสนามบินในเขตกรุงเทพและปริมณฑลได้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่สนามบินดอนเมืองอีกครั้งในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาชมบรรยากาศการเดินทางและการให้บริการเที่ยวบินต่างๆที่สนามบินดอนเมืองซึ่งกลับมาอีกครั้งครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงครับที่สถานีดอนเมือง ซึ่งรถไฟฟ้าสายใหม่นะครับ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเนี่ยให้บริการจากสถานีกลางบางซื่อไปยังรังสิตเนี่ยแล้วก็มีสถานีดอนเมืองอยู่ระหว่างทางซึ่งเชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสารที่สนามบิน ก็เปิดให้ทดลองใช้บริการได้แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมืองได้จริงๆแล้วนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าก็วิ่งแล้ว เครื่องบินก็กลับมาบินแล้ว ใครยังไม่ดู คลิปรีวิวนั่งรถไฟฟ้าไปสนามบินดอนเมืองของเราย้อนไปชมกันได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ เข้ามาในอาคารผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองครับ อาคารผู้โดยสารอาคารสอง ซึ่งให้บริการผู้โดยสารภายในประเทศเนี่ย ตอนนี้ไฟก็กลับมาสว่างไสวอีกครั้งครับ เที่ยวบินต่างๆก็ทยอยกลับมาครับ สายการบินต่างๆทยอยกลับมาเปิดให้บริการครับ ถึงแม้ความถี่อาจจะยังไม่ได้มากมายเหมือนแต่ก่อนครับ แต่ว่าตอนนี้ครับก็กลับมากันแล้วนะ อย่างสายการบิน Nok Air เองเนี่ยก็กลับมาให้บริการที่ดอนเมืองอีกครั้งครับ ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในเดือนกันยายนนี้นะครับ Nok Air ก็จะมีเที่ยวบินให้บริการไปยังจุดบินต่างๆทั่วประเทศไทยครับทุกภาคนะครับ ก็กลับมาเกือบครบทุกเส้นทางที่เคยบินนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ก็สามารถตรวจสอบ ตารางการบินแล้วก็เที่ยวบินต่างๆที่ให้บริการครับได้ที่เว็บไซต์ของสายการบิน Nok Air สำหรับการเดินทางไปยังจุดหมายต่างๆทั่วประเทศไทยในเวลานี้ครับแต่ละจุดหมายปลายทางแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีมาตรการในการ คัดกรองหรือว่าจำกัดการเดินทางเข้าพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งนกแอร์เขาก็มี จอแสดงตารางแบบนี้ไว้ให้นะครับว่าจะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยต้องมีคุณสมบัติหรือว่าต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างไรบ้างในการเดินทางเข้าพื้นที่ครับเรื่องไขการฉีดวัคซีนการตรวจหาเชื้อต่างๆครับก็ตรวจสอบอีกครั้งก่อนเดินทางนะเพราะว่ามาตรการแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ บรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมืองครับร้านค้าก็กลับมาเปิดให้บริการบ้างแล้วอย่างร้านข้าวแกงเมจิกอร่อยตอนนี้ก็กลับมาเปิดแล้วนะครับเป็นทางเลือกในการรับประทานอาหารที่สนามบินครับเพราะว่าตอนนี้ก็นั่งในร้านอาหารได้แล้วนะครับส่วนภายในห้องผู้โดยสารขาออกภายในประเทศเนี่ยร้านค้าก็ยังมีที่ปิดอยู่บ้างนะครับแล้วก็กลับมาเปิดให้บริการสว่างไสวแล้วก็มีบ้างนะครับเปิดเยอะเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าประมาณครึ่งๆนะครับที่กลับมาเปิดให้บริการแล้วตามปกติ ส่วนร้านอาหารขายของฝากต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีทั้งร้านที่ยังปิดอยู่แล้วก็ร้านที่กลับมาเปิดไฟสว่างไสวพร้อมให้บริการผู้โดยสารที่เดินทางแล้วครับดังนั้นแล้วเนี่ยการเดินทางที่สนามบินในช่วงนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับก็มีสินค้ามีร้านอาหารต่างๆเนี่ยกลับมาเปิดให้บริการแล้วพอสมควรครับก็รองรับกับปริมาณผู้โดยสารที่กำลังกลับมาครับอาจจะยังไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเที่ยวบินก็ยังไม่ได้มีความถี่เท่าเหมือนแต่ก่อนครับแต่ว่าก็ค่อยๆมาครับ บริการต่างๆก็กลับคืนมาเช่นเดียวกันเช่นร้านรองเท้าในพื้นที่ของห้องผู้โดยสารขาออกเนี่ยก็กลับมาเปิดบริการแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้คลายล็อกแล้วนะครับสามารถใช้บริการนวดฝ่าเท้าได้แล้วนะครับแล้วก็ร้านค้าต่างๆก็กลับมาเปิดบ้างพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้เราจะเดินทางไปอุดรธานีด้วยเที่ยวบิน ดี ดี สามศูนย์สองครับใช้บัสเกตครับที่เกตเจ็ดสิบสองด้านล่างครับ บรรยากาศในการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องในแต่ละเที่ยวบินนะครับก็จะมีการทยอยเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องครับด้วยมาตรการเว้นระยะห่างครับแล้วก็จะมีคัดกรองต่างๆเช่นการให้ผู้โดยสารวัดอุณหภูมิอีกครั้งก่อนที่จะขึ้นไปยังรถบัสหรือว่าการเดินเข้างวงเพื่อไปยังเครื่องบินครับหรือในรถบัสเองเนี่ยก็จะมีการจำกัดความจุผู้โดยสารครับไม่ให้แออัดเกินไปครับจะให้มีการเว้นระยะห่างนะครับ สำหรับวันนี้เราจะเดินทางไปอุดรธานีด้วยเครื่องบินแบบ Q สี่ร้อย นะครับเป็นเครื่องบินใบพัดเทอร์โบพรอปนะครับ เครื่องบินลำนี้ครับชื่อว่านกลาเต้ครับมีชื่อด้วยนะครับ สีสันของเครื่องบินเนี่ยก็จะเหมือนกาแฟลาเต้นะครับสีออกน้ำตาลน้ำตาลครีมๆนะครับ ด้วยฝูงบินเครื่องบินแบบ Q สี่ร้อย ที่มีประจำการอยู่ในสายการบินนกแอร์เนี่ยควบคู่ไปกับฝูงบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ดเนี่ยทำให้สายการบินนกแอร์เนี่ยมีความยืดหยุ่นในการปรับตารางการให้บริการในเส้นทางต่างๆครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็ความต้องการของผู้โดยสารก็ทำให้สายการบินนกแอร์สามารถให้บริการ ได้อย่างต่อเนื่องแม้สถานการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปครับที่ประตูเครื่องบินนะครับจะมีลูกเรือครับยืนให้บริการสิ่งของต่างๆเหล่านี้ครับคือผ้าคลุมเบาะนะครับแล้วก็มีหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็มี แผ่นเช็ดทำความสะอาดด้วยนะครับเพื่อใครต้องการความมั่นใจความสะอาดที่เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถหยิบมาใช้บริการได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับระบบที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ รุ่นใหม่ๆที่ให้บริการโดยสายการบินต่างๆอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมีประสิทธิภาพด้านสุขอนามัยและความสะอาดสูงมากครับเช่นระบบกรองอากาศที่ใช้ HEPA Filter เนี่ยสามารถกรองดักจับเชื้อโรคต่างๆในอากาศได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การออกแบบของระบบไหลเวียนอากาศของระบบปรับอากาศของเครื่องบินพาณิชย์รุ่นต่างๆในปัจจุบันเนี่ยทำให้การแพร่กระจายของ เชื้อโรคหรือว่า อากาศภายในเครื่องบินเนี่ยมีน้อยมากเพราะว่าจะมีทิศทางการไหลที่แน่นอนแล้วก็จะผ่านระบบกรองอากาศที่มีประสิทธิภาพทุกครั้งนะครับก่อนที่จะเวียนกลับมาในห้องโดยสารอีกครั้ง สำหรับมาตรการบนเที่ยวบินในช่วงนี้นะครับทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพทเนี่ยกำหนดให้สายการบินต่างๆเนี่ยสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับของความจุของเครื่องบินในแต่ละรุ่นที่ให้บริการ และระหว่างเที่ยวบินเนี่ยผู้โดยสารจะต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาขณะเดินทางครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารเนี่ย รับประทานอาหารและเครื่องดื่มต่างๆระหว่างเที่ยวบินด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสายการบินต่างๆเนี่ยจะไม่มีการจำหน่ายหรือว่าบริการอาหารและเครื่องดื่มระหว่างการเดินทางบนเที่ยวบินนะครับ รวมไปถึงมาตรการเว้นระยะห่างอื่นๆนะครับเช่นในการต่อคิวที่จะใช้ห้องน้ำถ้าเกิดมีคนรอใช้ห้องน้ำหลายคนเนี่ยก็จะไม่ให้มีการไปต่อคิวแออัดกันในห้องน้ำครับจะให้ลูกเรือเนี่ยเป็นคนคอยจัดคิวให้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่จะลงจากเครื่องเนี่ยก็จะมีการทยอยให้ผู้โดยสารลงจากเครื่องนะครับให้ผู้โดยสารยังคงเนี่ยนั่งประจำที่อยู่นะครับแล้วก็จะมีการเรียกลงเป็นทีละลำดับทีละแถวไปนะครับเพื่อไม่ให้มีการ ลุกขึ้นมายืนแออัดกันบนทางเดินนะครับ ใช้เวลาบินมาหนึ่งชั่วโมงจากดอนเมืองนะครับตอนนี้นกลาเต้ก็พาเราเดินทางมาถึงอุดรธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเที่ยวบิน ดี ดี สามศูนย์สองของสายการบิน Nok Air ครับ ในการเดินทางเข้าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ละปลายทางเขาจะมีมาตรการคัดกรองแตกต่างกันไปอีกทีนะครับก็ปฏิบัติตามให้ถูกต้องนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ